ครับผมก็สวัสดีครับผม อันนี้เป็นดอกอังกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาอังกอร์มาเปรียบเทียบกับอเมริกันยูเคให้ดูนะว่าจะมีความแตกต่างกันแบบไหน จะมีดอกที่ใกล้เคียงกันนะ แต่อังกอร์จะดอกโตครับผมเดี๋ยวมาดูอังกอร์กันเดี๋ยวจะมีอังกอร์ให้ดูด้วยคู่หนึ่งครับผม ครับผมดูอังกอร์คู่นี้นะครับผมอันนี้ไม่ใช่อังกอร์สิว่าผิดอีกเลยไหม อันนี้จะเป็นอเมริกันยูเคโคตรสวยนะ อันนี้ไม้รากโขกสวยรากโตนะ อันนี้ยังไม่แต่งรากอะไรนะครับผม อันนี้จะเป็นไม้สูงๆอันนี้ไม่ได้ให้น้ำเลยทำให้ไม้สีออกสีน้ำตาลดูไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ให้กิ่งที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราลองเอาไปให้น้ำยาเร่งรากนะครับผมเหมือนกับต้นนี้ให้น้ำยาเร่งรากแล้วก็ผิวก็จะกลับมาสีสวยเห็นไหมสีจะแตกต่างกัน อันนี้จะออกสีน้ำตาลเพราะว่าไม้ขาดการดูแลขาดการให้น้ำแล้วก็ขาดน้ำยาเร่งราก แต่ว่าอเมริกันยูเคจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มีอยู่สามกิ่งที่เสียเอาไว้ ก็กิ่งจะไม่ค่อยโตมากอเมริกันยูเคนะกิ่งไม่ค่อยโตมากแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูต้นโตนะ ต้นโตสิโอ้ยบอกมาถือไหม คู่นี้อยู่ที่350 บาทครับผม ก็ขอบคุณทางไลน์ที่ทักเข้ามาครับผม อันนี้ก็เป็น เพชรบรรณานะ อันนี้ไม้โตนะไม่ใช่ไม้โต อันนี้ไม้แต่งฟอร์ม ตัดด้านข้างทิ้งหมด ผมจะเอาไว้ข้างบน อันนี้เกสรประมาณนี้นะ เราต้องดูตอนดอกบานนะ ว่าต้นนี้จะสมราคา1,000ไหม ถ้าเราดูแบบนี้ไม้อย่างนี้เต็มที่ก็500ใช่ไหมไม้ลักษณะแบบนี้ความแบบนี้แล้วก็ต้นขนาดนี้เต็มที่นะ500แล้ว ทำไมบอกว่าผมต้องพูดว่าราคา1,000เดี๋ยวเรารอดูตอนดอกบานนะว่า ดอกจะสวยแค่ไหนสำหรับต้นนี้ อันนี้ตั้งแต่ผมอยู่กับเพชรนามาไม่รู้กี่ร้อยต้นนะ ต้นนี้แหละดอกสวยที่สุด โอเค เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ของอเมริกันนะครับผมแป๊บนึง ครับผมมาดู อันนี้เป็นต้นแม่นะอเมริกันยูเค อันนี้จะไปเสียบกับตอฮอลแลนด์รุ่นเก่านะ เสียบไว้นานมากแล้ว อันนี้ เรา จะได้ไม้ลักษณะแบบนี้นะกิ่งเขาจะ ค่อยๆโตขึ้นเป็นไม้ที่มีกิ่งที่ไม่โตไวนะ จะแตกกิ่งได้เก่งมาก อันนี้จะเป็นรอยตัดที่ผมเอาไปเสียบกับต้นใหม่นะ คืออเมริกันยูเคจะออกดอกเป็นช่อแบบนี้นะ ดอกแบบนี้นะ ถ้าไม้สมบูรณ์ดีนะ อันนี้ดอกก็จะสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ ก็ดอกประมาณนี้เลยนะ อันนี้ เป็นไม้ที่ไม่มีฟอร์มคือเป็นต้นแม่พันธุ์ก็ต้องตัดไปเรื่อยใช่ไหมมีรอยการตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย ก็จะทำให้ไม้ดู ไม่เท่าไหร่นะดูไม่สวย แต่ว่าถ้าเราไปเลี้ยงแล้วก็เราปล่อยไปเรื่อยแล้วค่อยแต่งฟอร์มข้างบนไปเรื่อย ก็โอเคจะกลับเป็นไม้ที่สวย โอเคมากๆไลน์เข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตไปดูทางไลน์ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณแล้วก็ ขอสวัสดีตรงนี้ครับผมตรงที่อเมริกันยูเคครับผมสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ